กว่าปีท่านเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดกลางหน้าผากมีเม็ดตา มีเราเห็นไปพร้อมกันถ้าดูช้างนี่ครับ เครื่องทรงช้างเนี่ยท่านดูช้างเนี่ยหัวไหล่นะสองข้างช้างหันข้าง หน้าอกกับช้างท่านดูความงามของช้างนะครับ ถึงพระแท้เนี่ยยิ่งดูยิ่งนานยิ่งเห็นยิ่งสวยนะฮะ นะฮะท่านดูนะฮะมันเนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวพระเนี่ยข้างๆเนี่ยท่านดูนะมีหน้ามีตาทุกองค์ท่าน ผงผุดนะท่านดูผงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะฮะทุกองค์เลยครับ นะใกล้ชิดพระพุทธองค์นะฮะท่านดูนะฮะ เนี่ยท่านดูความงามนะฮะท่านดูนะฮะเนี่ยเนี่ยท่านดูนะฮะดูความงามนะดูโครงสร้างความงามดู ดูคำว่าเก่าให้ออกนะฮะเพราะดูเก่าออกท่านจะเห็นหมดเลยทุกอย่างนะมีทั้งขอบสันมีทั้งความคมเมื่อพันกว่าปีมีทั้งเครื่องตรงกษัตริย์นะฮะท่านดูนะ นี่เป็นอย่างนี้นะท่านดูนะฮะเป็นอย่างนี้นะท่านดูนะเดี๋ยวดูหน้าท่านใกล้ๆหน่อยนะ ลองเอา สิบ เอ็กซ์ ดูนะท่านนะ แล้วเราศึกษาดูนะเราไปดูนิ้วมือท่านนะ ท่านดูนิ้วมือก็ขุดกับมือท่านดู นะท่านเนี่ยขุดนะท่านดูเนี่ยขุดนะฮะเนี่ยใช้ขุดนะต้องต้องต้องเอียงท่านนอนนะเดี๋ยวเอียงให้ท่านดูเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านดูนะฮะดูเส้นจานยันผ่านกลางองค์มีทุกองค์ครับสมเด็จลุงพุทธก็มีทุกองค์ครับ ทุกสำนักครับแล้วก็เส้นจานยันผ่านหน้านะมีทุกองค์นะท่านดูนะ เหมือนกันทุกองค์ครับเนี่ยดูดูดีๆนะจะมีเส้นจานยันผ่านหน้าแล้วดูท่านยิ้มนะ เนี่ยดูนะเส้นจานยันผ่านหน้านะท่าน นะครับท่านดูนะเส้นจานยันผ่านหน้านะ นะครับ มีทุกองค์ฮะเดี๋ยวดูนะฮะดูเส้นจานยันชัดๆนะฮะผมพยายามเรียนท่านนะ ให้ชัดๆกันนี้นะเส้นจานยันผ่านหน้ามีทุกองค์ครับ มีทุกองค์ครับ มีทุกองค์เส้นจานยันผ่านหน้านะผมพยายาม อยู่ที่แสงอยู่ที่เราขยับนะอยู่ที่แสงทุกอย่างไม่ชัด ไม่ชัดนะไม่ชัด มาดูมาดูนิ้วมือขุดกันดีกว่าเนี่ยเนี่ยเอียงอย่างเงี้ยจะเห็นนิ้วมือขุด ถ้าดูนะฮะท่านถ้าดูการหดนะฮะท่านดูการหดนะฮะหดย่นยุบรัดนะท่านดูดิฮะ หายากกับพระรอดนะ หายากกับพระรอดนะพระรอดมีเยอะแยะเนี่ยเห็นอยู่องค์เดียวนะฮะ นะยุคยุคต้นนะยุคต้นนะท่านดูผิวพรรณท่าน สารพัดสีนะ จนเป็นทับทิมสยามนะท่านดูนะ นะเดี๋ยวเราไปดูนิ้วขุดท่านดูเลยท่านดูนิ้วก็ขุดนั่น ท่านดูนิ้วขุดแล้วจานยันขึ้นมาตรงนั้นท่านดูท่านดูเลยท่านดูเส้นจานยันนะดูดูนิ้วนะนิ้วนะ นิ้วขุดมือก็ต้องขุดนะแล้วอย่างเงี้ยไม่ขุดทั้งองค์จะไปขุดยังไงท่านดูขึ้นขอบสันหมดเลยนะ ท่านทำทุกอย่างนะครับ เพื่อให้พระพุทธองค์เนี่ยงามเลิศนะท่านดูปากยาวเลยนะท่านดูนะ ท่านดูปากนะ องค์จริงเสียงจริงนะ องค์จริงเสียงจริงนะถ้า ท่านส่องนะท่านจะเห็นเนี่ยท่านท่านดูผงเนี่ย ท่านดูผงเนี่ยผงมือหมดทุกสำนักครับท่านดูเส้นจานยันนะครับ ท่านเห็นเส้นจานยันไหมฮะ นะท่านเห็นเส้นขวางจานยันไหมฮะตารางไขว้นะเส้นจานยันตารางไขว้ท่านดูนะ เส้นจานยันเยอะเลยนะเยอะเส้นนะไม่ใช่เส้นเดียวที่ท่านเห็นนะ เยอะเส้นนะเป็นเป็นเป็นร้อยร้อยเส้นนะแต่แต่ที่ท่านดูผิวมาละท่านดูเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงยุบยุบหดรัดขึ้นลงนี่เล็กๆนี้เราก็ดูได้นะดูเนี่ย ยุบหดรัดขึ้นขึ้นลงนะดูพักๆท่านเนี่ย